สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้อากาศก็โอ้ยครึ้มครึ้มเบิดมื้อฝนตกช่วงบ่ายเนาะพี่น้องเมื่อวานวันพุธก็บ่ได้ไปซื้อของดอกค่ะแต่ฝนตกพี่น้องเอ้ยประเทศอังกฤษน่ะก็จะแม่นตกได้ตกดีฝนก็ได้ ตก มันตกเบิดปีอะนะ <laughs> มันก็แล้วแต่ว่ามันสิตกมื้อใดพี่น้อง มื้อใดพายุเข้ามันก็แฮ่งตกเป็นอาทิตย์อะนะ โอ้ยก็ยังว่าซ้ำอัน ฝนคักฝนแน่นะจ่มแน่มื้อนี้มาจ่มให้ฟังเนาะพอดีท่านผู้ชมเพิ่นอัน คอมเมนต์มานะข้อยก็เลยคิดพ้อพี่น้องข้อยก็เลยคิดพ้อตอนนี้ข้อยกำลังสิพับผ้าข้อยก็เลยมาเฮ็ดวิดีโออยู่เทิงเรือน อยู่เทิงเรือนมันก็ละบ่มีหม้องอัน มันบ่มีโต๊ะมีเตียงพอสิได้นั่งอะนะพี่น้อง มีแต่โต๊ะนั่งอันยาวข้อยก็เลยบ่มีหม้องสิตั้งกล้องข้อยก็เลยเอามาตั้งนี่ล่ะข้อยสิพับผ้า เรื่องของเรื่องเนาะ อันเพิ่นถามว่าอัน บ่ได้ถามดอกเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะเพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นเว้านั่นนะว่าอัน ไอ้ ชุดนักเรียนนักศึกษามันคือสั้นคักแท้เพิ่นว่าอันเขาคือบ่อัน เขาคือเฮ็ดสั้นคักแท้เพิ่นว่าพี่น้อง อันเพิ่นเห็นเจสสิก้าใส่อันกระโปรง ใส่กระโปรงนักเรียนมื้อเจสสิก้าอันสิไปอัน มื้อ คล้ายๆว่ามื้อเรียนมื้อสุดท้ายที่เขาเป็นเซ็นชื่อเซ็นหยังกันน่ะนะพี่น้อง ที่จริงกระโปรงนักเรียนมันบ่ได้สั้นเด้พี่น้อง ที่มันสั้นน่ะเขาพับหัวมันขึ้น <laughs> ที่มันสั้นน่ะเขาพับหัวมันขึ้นข้อยก็ว่าให้ลูกข้อยอยู่ได้เป็นหยังเธอต้องพับให้มันสั้นนำอะนะที่จริงมันถึงหัวเข่าเด้พี่น้อง มันถึงหัวเข่ามันก็งามอยู่แต่ว่าอัน เขาว่าเอ้ามันคืออันนั้นสั้นแท้น่ะเด็กน้อยอัน ไอ้อิหยังล่ะเด็กน้อยที่อันไอ้ปี1ปี2เนาะเขาเอิ้น Year 7 Year 8เขาก็บ่เท่าใดเดะพอเริ่ม Year 9เริ่มเป็นสาวนี่เขาเจ้าสิพันหัวมันขึ้นพี่น้อง เด็กน้อยน่ะบ่แม่นแต่เจสสิก้าเด้พี่น้องข้อยเห็นอันอยู่ในโรงเรียนน่ะลางคนก็พันขึ้นสั้นคักอะนะพี่น้อง <laughs> คล้ายๆว่ามันคล้ายๆหนังญี่ปุ่นเขากำลังเบิ่งเนาะเด็กน้อยอยู่นี่เขาติดหนังอันหนังญี่ปุ่นน่ะนะพี่น้องหนังญี่ปุ่นที่มันเป็นซีรีส์คล้ายๆหนังการ์ตูนบ้านเฮานะสมัยแต่กี้ข้อยก็เคยเป็นหนังสือเนาะพี่น้องเป็นหนังสืออัน มีรูปแล้วก็มีหนังสือญี่ปุ่นน่ะนะพี่น้องที่เขาเอามาแปลเป็นภาษาไทยน่ะเราก็ไปอ่านดีๆอยู่ในห้องสมุดเนาะ หรือว่าลางเทื่อเขาก็มีอันมาเช่าอยู่นำอัน นำตลาดนำหยังอะนะไปเช่ามาอ่านเนาะเป็นหนังสืออันญี่ปุ่นแปลเป็นไทยเนาะอยู่ประเทศอังกฤษก็มีเด้พี่น้อง สมัยนี้เขาก็เป็นอันหนังสือญี่ปุ่นแปลเป็นภาษาอังกฤษน่ะนะ อันเขาก็เอามา คล้ายๆว่าเขาเอามาแปลนะเด็กน้อยก็นิยมซื้อกันแท้เด้พี่น้อง เด็กน้อยก็นิยมซื้อกันแล้วก็พวกตุ๊กตานะพี่น้องซื้อกันว่าซั่นเจสสิก้า เดี๋ยวสิพาอันไปเบิ่งอยู่ห้องเจสสิก้าพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ตัวบ่แม่นถูกๆเด้นี่พี่น้องสั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นพุ่นแหมเนี่ย นี่แหมพี่น้องผู้ใดเคยเห็นบ่ บ้านเฮาเขานิยม อิหยังล่ะ เขานิยมสะสมกันอยู่บ่พี่น้องบ่แม่นถูกๆเด้นี่ตัวเนี่ย เขาว่าโอ้ยอย่าไปซื้อมาแพงคักแพงแน่ซื้อมาสั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นพุ่นแหม ซ้ำสิเขาสิเอามาฮอดเนาะพี่น้องอันนี้เธอก็บ่ได้ขอเงินแม่ดอกอันนี้นะ เธอก็ หาเงินขายของออนไลน์แล้วก็เฮ็ดงานวันเสาร์อาทิตย์น่ะนะพี่น้องวันเสาร์อาทิตย์เธอก็ไปเฮ็ดงานแล้วก็ อิหยังล่ะก็ไปซื้อนะพี่น้องเบิ่งเขาก็เห็นกระโปรงสั้นๆจังซี่เขาก็นิยมนะพี่น้องเด็กน้อยเขาก็นิยมเนาะ บ่พอได้บัดนี้พี่น้องถ้าพี่อีก โอ้ก็จะมาซื้อคักซื้อแน่เขาว่าเขาก็จมอยู่เด้พี่น้องบ่แม่นเขาบ่จม เขาก็จมอยู่เนาะ อันนี้นะท่านผู้ชมก็สิสงสัยอีกล่ะข้อยก็สิบอกไปก่อนเนาะว่าตัวนี้ ไอ้เหล้าอยู่ทางหลังนั้นหมู่เพิ่นซื้อเป็นของขวัญวันเกิดเด้อพี่น้องแต่เจสสิก้าก็มาตั้งไว้ซื่อๆเพราะว่าหมู่ฮักเพิ่นซื้อ อันนี้เจสสิก้าวาดเด้อพี่น้องอันนี้ <laughs> เจสสิก้าวาดเด้อนี่พี่น้อง นะ เขาไปวาดแล้วเขาก็ไปเคลือบให้นะอยู่อันไอรับแมน ไปวาดแล้วก็ เคลือบให้ บ่เฮ็ดของเขาหักซะเนาะสู เบิ่งพี่น้อง โอ้ยพวงกุญแจพร้อมเด้ นี่ล่ะพี่น้อง ของสะสมเจสสิก้าพี่น้อง ข้อยก็จมอยู่แล้วแพงขนาดเนาะนั่นล่ะเป็นสาเหตุเป็นหยังเขาคือใส่ อันสั้นๆเนาะเด็กน้อยอันหยังวัยรุ่นอยู่ประเทศอังกฤษน่ะเขาเบิ่งหนัง การ์ตูนญี่ปุ่น <laughs> เขาก็เลย อิหยังล่ะเขาก็เลยแต่งตัวตามเทรนด์น่ะนะพี่น้องมันก็เลยสั้นเรื่องของเรื่องน่ะ ที่จริงมันบ่ได้สั้นหรอกอันยูนิฟอร์มน่ะ <coughs> โรงเรียนใดเขาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดสั้นปานใดเด้พี่น้องอยู่นี่น่ะเขาบ่ได้เฮ็ด อันกระโปรงสั้นดอกเด็กน้อยนั่นล่ะมันไปเฮ็ดสั้นเองนะพี่น้องไปพับหัวขึ้นเด้ เจสสิก้าก็เป็นเด้พี่น้องอันเจสสิก้าก็เฮ็ดด้วยกันตั้งแต่ เยีย9เยีย10พุ่นล่ะข้อยคิดว่า เยีย10นั่นล่ะเอ้ย เยีย9เยีย9เยีย10เยีย11 3ปีหลังๆมาแรกๆอะยาวอยู่อันกระโปรงถึงหัวเข่าพุ่นล่ะ อันเขาก็ว่าโอ้ยมันคือสิพันขึ้นไปเฮ็ดหยังเขาว่า อันบัดนี้ข้อยก็ไปเบิ่งข้อยไปรับเจสสิก้าอยู่โรงเรียนเนาะบางเทื่อก็ได้ไปรับบางเทื่อก็ขี่รถมาเองนะในมื้อก็ไปเบิ่งเขาว่าโอ้ยมันบ่แม่นตะลูกกูตัวนี่เขาว่า ที่ไหนได้มันก็พันกันเบิดน่ะพี่น้องเด็กน้อยผู้หญิงอะนะ แบบว่ามันยาวมันก็บ่งามนะพี่น้องเขาก็ไปพับให้มันสั้นๆนะ โอ้ยเขาว่าที่จริงโรงเรียนเขาก็ ดีอยู่พี่น้องเขาว่า อันใส่ยูนิฟอร์มเนาะตั้งแต่อนุบาลใส่บ่เนาะใส่ อนุบาล อนุบาลพุ้นล่ะพี่น้อง อนุบาล เขาก็ใส่เสื้อเป็นเสื้อโปโลหั่นล่ะ บ่ได้ใส่อันนั้น บัดนี้ก็อันประถม ประถมก็มียูนิฟอร์มพี่น้อง ยูนิฟอร์มเด็กน้อยประถมน่ะก็มีหลายแบบเด้ แบบเป็นเอี้ยม แบบเป็นเสื้อสีขาว แบบเป็นกระโปรง แล้วแต่ไผสิใส่มานะพี่น้อง ฟรีดอม ฟรีดอมในที่นี้หมายถึงก็เป็นอันยูนิฟอร์มอยู่นำ อันบางแบบก็เป็นอันชุดนักเรียนที่เป็นลายสก๊อตตาฮักตาฮักเด้ ไอ้บางแบบก็เป็นเอี้ยม แต่ว่าอันโรงเรียนน่ะก็มีหลายยูนิฟอร์ม แล้วแต่เธอสิใส่มานะ แล้วก็เป็นอิหยังล่ะ เป็นเสื้อสีขาว เป็นกระโปรง ก็เป็นกระโปรงเด็กน้อยจั่งซี้นะ ก็มี บางคนอยากใส่ขาสั้นก็ใส่ ผู้ใดอยากใส่ขายาวก็ใส่ แต่ว่าก็เป็นสีเดียวกัน เป็นกางเกงนักเรียนน่ะนะพี่น้อง อันประถม อันนั้นน่ะ บัดนี้มัธยม มัธยมก็ตอนเจสสิก้าไปนี่ล่ะ มัธยมก็ตอนแมทธิวนี่ล่ะ ก็มีสูท มีเสื้อสูทตัวหนึ่ง แล้วก็มีเสื้อเชิ้ตสีขาวทางใน แล้วก็มีเนคไท อันนี้เนาะ สีแบบก็แล้วแต่โรงเรียน เขาก็สิ แต่โรงเรียนก็สิบ่คือกันพี่น้อง แบบแต่โรงเรียนก็บ่คือกัน คือเมืองไทยล่ะ คือโรงเรียนนานาชาติเมืองไทยล่ะพี่น้อง คล้ายๆ กัน บัดนี้ก็อัน ก็ใส่กระโปรง กางเกงก็แล้วแต่ยูนิฟอร์มเนาะ แต่ว่าใส่ยูนิฟอร์มเบิดประเทศอังกฤษ นอกเสียจากเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว เขาจั่งบ่ได้ใส่ยูนิฟอร์ม เขาก็ใส่แบบฟรีดอมนะ อยากใส่หยังก็ใส่ แต่งตัว แต่ว่าให้เป็นสุภาพ ให้เป็นสุภาพ แต่กี้เขาอัน แต่ว่าบ่ให้ใส่กางเกงยีนเนาะ บ่ให้ใส่กางเกงยีน ใส่กางเกงอย่างอื่นที่มันอัน กางเกงสแล็ก กางเกงอิหยัง กระโปรงอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าห้ามใส่ยีน แล้วก็บ่ได้ให้ใส่รองเท้าผ้าใบเนาะ บ่ได้ให้ใส่รองเท้าผ้าใบ ให้ใส่รองเท้าเป็นรองเท้าหนังเนาะ มัธยม โอ้ย ไอ้วิทยาลัยนะพี่น้อง วิทยาลัยก็คือตอนเจสสิก้าเรียนอยู่ตอนนี้ล่ะ ก็คืออันคอลเลจนะพี่น้อง แต่แรกเขาก็บ่ค่อยอันนั้นปานใด บัดนี้อันเครื่องประดับบ่ เครื่องประดับเจสสิก้าก็ใส่อยู่เด้พี่น้อง ต่างหู ต่างหูก็ใส่อยู่ อันคอลเลจนั่นนะ ต่างหู ผมสีเขาก็บ่ได้อันนั้นปานใด หั้นละพี่น้องก็มาเว้าสู่ฟังเนาะ ไอ้ว่าอัน ที่เพิ่นเว้าว่าอันกระโปรงมันสั้นน่ะนะพี่น้อง ที่จริงมันบ่ได้สั้น ยูนิฟอร์มบ่ได้สั้นดอก เด็กน้อยมันเฮ็ดให้สั้นเองเนาะ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาเว้าสู่ฟัง มื้อนี้ก็มาทักทายพอหายคิดถึง พี่น้อง ทักทายพอหายคิดถึง มาเบิ่งของ มา <laughs> แอบเบิ่งอันของสะสมของเจสสิก้าตะกี้ เอ้ย เดี๋ยวเว้าอีกนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ เว้าพื้นลูกเนาะ ตะกี้เจสสิก้าอันสมัยเด็กน้อยน่ะนะ เธอเป็นคนน่ะมักอ่านหนังสือแฮงนะพี่น้อง มันก็สิมีหนังสืออิหยังอัน มีหนังสือนะพี่น้อง บัดนี้อัน เธอก็สะสมหนังสือเนาะ เป็นหนังสืออิหยังเนาะ เอิ้น แจ็คกาลีน เวลสันบ่ แจ็คกาลีน วินสัน อิหยังนี่ล่ะ มันจะเป็นหนังสืออ่านน่ะนะ ก็สิมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ เขาเป็นหนังสือเนาะ ข้อยก็ซื้อเด้พี่น้อง มันก็สิมีเล่ม 1 ถึงเล่ม เป็น 300 เล่มพุ้นพี่น้อง อันเจสสิก้าอ่านหนังสือน่ะ เป็น 300 เล่ม แบบว่าข้อยไปตลาดคาบูเซลมันก็บ่แพงเนาะ เป็นอันเล่มละ 50 พีจั่งซี้นะพี่น้อง เล่มละ 20 บาท สามเล่ม 40 บาทจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยสนุกซื้อให้ลูกข้อยนะ บัดนี้พอมาอายุส่ำหนึ่งเธอก็มักตุ๊กตาบาร์บี้ บัดนี้พี่น้อง ตุ๊กตาบาร์บี้ตัวเนาะ ตุ๊กตาบาร์บี้ บัดนี้ปกติแล้วตุ๊กตาบาร์บี้นี่มันสิแพงนะพี่น้อง 20 ปอนด์จั่งซี้เนาะ แต่ว่าข้อยนั่นไปหาของมือสอง ข้อยผัดไปซื้อตัวละ 50 พีจั่งซี้นะพี่น้อง ตัวละ 20 บาทจั่งซี้เนาะ ปกติแล้วมันก็ตัวละคัน 20 ปอนด์ 10 กว่าปอนด์ มันแล้วแต่แบบนะพี่น้อง คันสมมุติว่า 20 ปอนด์นี่ก็ตัวละ 800 กว่าแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าส่วนมากข้อยสิซื้อไปตลาดซุมื้อแม่นบ่ล่ะ เห็นตัวละ 20 พี 50 พี ข้อยก็ซื้อ สมัยแต่กี้ตัว 20 พีก็มีเด้ สมัยนี้บ่ได้ล่ะ ต้องปอนด์หนึ่งขึ้น มันขึ้นล่ะพี่น้อง ข้อยก็ซื้อมาให้ลูกข้อยจนเป็นร้อยๆ โตพุ้นเนาะพี่น้อง อันตุ๊กตาบาร์บี้น่ะ พอเธอใหญ่แล้ว เธอก็ใส่กล่องให้พ่อเอาไปขาย พ่อก็ไปขายถิ่มขายทุ่มนะ ลาวบ่ค่อยมักขายแบบจั่งซี้เนาะ เป็นใส่กล่อง กล่องบักใหญ่หนึ่งเด้พี่น้อง เป็นร้อยๆ โตพุ้นล่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้ หลังจากหั้นมาก็เป็นอิหยังล่ะ เป็นยางลบพี่น้อง เป็นยางลบ ไอ้อิหยังเขาเอิ้นว่าหยังเนาะ เป็นยางลบที่มันเป็นรูปนั่นรูปนี่นะพี่น้อง เป็นรูปไอ้ดอกไม้ เป็นรูปนั่นรูปนี่นะ รูปบ้าน รูปคน รูปสัตว์อิหยังซี้นะพี่น้อง เธอก็ไอ้สะสม ข้อยก็เลยไปซื้ออันนั้นนะพี่น้อง <laughs> ข้อยเป็นคนซื้อมาให้ลูกข้อยสะสมพี่น้อง ซื้อมาจนว่ากล่องบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เป็นกล่อง กล่องบักใหญ่หนึ่ง หว่างบ่โดนเพิ่นเอาไปขายได้ 10 ปอนด์ <laughs> กล่องบักใหญ่หนึ่งได้พี่น้อง ที่เขาขายเป็นยางลบหั้นนะพี่น้อง เป็นยางลบที่มันเป็นรูปสัตว์ รูปคน รูปสิ่งของ รูปถ้วย รูปจาน รูปอิหยังสารพัดสารเพเนาะ เป็นรูปหมอน รูปนั่นรูปนี่ก็มีนะพี่น้อง อันนั้น หลังจากหั้นแล้วเนาะ บัดนี้พอเธอใหญ่เธอก็เลยมาสะสมตัวนี้ล่ะพี่น้อง ก็โอ๊ย จะแม่นมักสะสม เจสสิก้าสะสมนั่นสะสมนี่ มันก็บ่มีที่เนาะ บ้านเฮามันหลังน้อยนะพี่น้อง มันก็สะสมบ่ได้หลาย สะสมอันนั้นแล้ว แล้วก็เลยมาสะสมอันนี้เนาะ เขาก็หวังว่าเธอคงจะบ่อิหยังล่ะ ซื้อมาอีกเนาะ เพราะว่ามันแพงอะนะพี่น้อง สามโต 100 บ่ สามโต 100 ปอนด์ 4,000 อะนะ สามโต 4,000 เห็นพ่อเพิ่นเห็นพากันจ่มว่าซั่น บ่มีของมีประโยชน์เนาะ สำหรับคนที่เขาสะสมเขาก็คิดว่ามันมีประโยชน์เนาะ เพราะว่าหยัง เธอก็เบิ่งการ์ตูนน่ะนะพี่น้อง การ์ตูนญี่ปุ่นน่ะล่ะ ที่มันมีรูปพวกโตนี่ล่ะพี่น้อง เขาก็เลยซื้อ เขาก็เลยแต่งโต เขาก็เลยอิหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าแมทธิวมันบ่มีของสะสมหยังหรอกพี่น้อง เธอกะ ตอนแรกก็อยากได้กินิพิก แมทธิวน่ะเป็นคนแบบอยากได้สัตว์เลี้ยงเป็นกินิพิก กะเลี้ยงกินิพิกมา 3 ปีกว่า เธอก็ตายพร้อมกัน ภายในเดือนเดียวกันน่ะนะพี่น้อง ตายไป กินิพิกก็ตาย บัดนี้เธอก็ยังมาอยากได้ปลา ปลาก็อยากได้แต่แรกๆ พี่น้อง สนใจแต่แรกๆ หลังๆ มาก็บ่ได้สนใจดอก เด็กน้อยน่ะนะ อยากได้ซื่อๆ เนาะ ก็เธอซื้อเองได้พี่น้อง ตู้ปลานี่ ตู้ปลาน่ะบ่ได้แพงๆ เด้ บ่ซื้อมาจัก 700 บ่ <laughs> 700 ปอนด์ เธอเอาเงินเก็บเธอล่ะพี่น้อง อันนั้นเทื่อเวลาวันเกิดวันหยังแม่ย่าลาวก็ให้เทื่อละ 100 อีหยังจั่งซี้นะ ก็เก็บมาตั้งแต่อันน้อยๆ พุ้นนะพี่น้อง จนว่าใหญ่ก็ได้ไปซื้อตู้ปลาล่ะ แม่ย่าก็ออกซอยน้อยหนึ่ง ข้อยก็ออกซอยน้อยหนึ่งอะนะ เธอก็ออกส่วนหลายนะพี่น้องเนาะ เอาล่ะเนาะ เอาล่ะ คลิปนี้กะมาเว้าสู่ฟังเนาะ เรื่องชุดนักเรียนแหน่ เรื่องโน่นเรื่องนี้ เว้าสู่ฟัง สู่กันฟังเนาะ ม่วนๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะ ไปอีหลีล่ะ พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ